ปั๊มวีโก้นะครับเพื่อนช่างส่งนำมานะครับ ตอนนี้กำลังจะทำการ เปลี่ยนชุดปั๊มใหม่นะครับ เปลี่ยนชุดซ่อมปั๊มใหม่นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ ที่เราเห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นอะไหล่นะครับอะไหล่ของตัว วีโก้แชมป์นะครับวีโก้แชมป์ ซึ่งในส่วนนี้เขาเรียกว่ารางความเร็วนะครับ รางความเร็วชุดนี้ก็จะเป็นรางแบบชนิดไฟฟ้าแล้วนะครับนี่ ชนิดไฟฟ้าคืออะไรครับคือเป็น แบบ solenoid ควบคุมแรงดันด้วย solenoid ครับ ทำการ โบน้ำมันส่วนเกินกลับ ด้วย อุปกรณ์ solenoid อิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้านะครับ แบบนี้นะครับเขาเรียกว่า ตัว รางไฟฟ้านะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับเขาก็จะเรียกว่าเป็นรางแบบธรรมดาซึ่งจะ เป็นแบบสกรูปรับแรงดันด้วยสปริงนะครับ พร้อมด้วยชิม ตัวนี้ก็จะเป็น ปรับแรงดันด้วย ตัว วาล์ว solenoid นะครับ รถวีโก้แชมป์คันนี้นะครับอาการสตาร์ทติดยากนะครับอาการสตาร์ทติดยาก ตามข้อมูลท่านเจ้าของรถบอกมา เอาอุปกรณ์ชุดนี้เพื่อนช่างนำมานะครับ สตาร์ทติดยากนะครับที่สำคัญนะครับที่สำคัญเนี่ย ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นจากหัวฉีดนะครับเนื่องจากวีโก้แชมป์เนี่ยก็จะเป็น รถปีพ.ศ. 2514-15 ไปแล้วนะครับ นี่ หัวฉีดชุดนี้เนี่ยเป็นหัวฉีดรหัส 22 นะครับ รหัส 22นะไม่ทราบว่า จะทุกท่านเห็นกันหรือเปล่านะครับรหัส 22 นี่นะครับ รหัส 22 นี่หมายถึงเป็นของรถ Toyota Vigo ปี 05 นะครับ ในจะ บรรจุใน ปี 05 เป็น 2,500 ซีซีนะครับซึ่งไม่สามารถที่จะนำมาใส่ ในรถ ที่เป็นวีโก้แชมป์ได้นะครับ ปี 14-15 ได้นะครับ บางตัวก็เป็นรหัส 11 นะครับไม่ทราบเห็นกันหรือเปล่านี่รหัส 11 นะครับ ตัวนี้เป็น 3,000 นะครับ ในรถวีโก้ปี 05 เช่นเดียวกันนะครับ ล้วนแล้วที่ใส่มาเนี่ย ผิดสเปคหมดนะครับ ผิดสเปคหมดตัวนี้ก็เป็น 11 นะครับ ล้วนแล้วที่ใส่มาเนี่ยเป็นผิดสเปคหมดนะครับอาการเครื่องยนต์สตาร์ทยากและก็สั่น เครื่องยนต์เดินไม่นิ่งเสียงเคกนะครับ ในส่วนนี้เราก็จะทำการดำเนินการจัดสรรใหม่นะครับ จะทำให้ ตรงรุ่นตรงสเปค นะครับ กลับคืน เหมือนเดิมนะครับ บางครั้งในการวิเคราะห์ในการ เจาะลึกปัญหาของรถยนต์เนี่ย ช่างจะต้องมีความเชี่ยวชาญนะครับช่างจะต้องมีความเชี่ยวชาญช่างจะต้องมีการรู้นะครับว่าเกิดจากสาเหตุอันใดนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะดำเนินการแก้ไขให้นะครับก็จะ กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนเพจ Facebook นะครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับ ก็เราก็มาดูนะครับเราก็มาดู ในส่วนของปั๊มวีโก้แชมป์อาการสตาร์ทยากเพื่อนช่างนำมานะครับ ในส่วนนี้เราก็ทำการรื้อออกมาแล้วนะครับ ที่สำคัญเรานำเข้าเครื่อง test แล้วนะครับ ค่าน้ำมันน้อยนะครับค่าน้ำมันน้อยเราก็จะทำการ ซ่อมแซมแก้ไขในส่วนของตัว control valve นะครับ control valve ก็อยู่ด้านหลังนี่นะครับ control valve พร้อมกับตัวปรับแรงดันนะครับ ตัวปรับแรงดันที่ใส่มาเนี่ยไม่สามารถที่ปรับตั้งแรงดันได้นะครับ เป็นตัวปรับแรงดันตายตัวนะครับ นั้นเราจึงสามารถ เปลี่ยนตัวปรับแรงดันเพื่อให้ทำการปรับตั้งได้ตามความต้องการ ของ ช่างทำแต่ละคนนะครับ โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะดำเนินการ แก้ไขนะครับ ในส่วนนี้นะครับ กับปั๊มวีโก้แชมป์นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ปั๊มรถโตโยต้าวีโก้แชมป์นะครับอาการสตาร์ทติดยากนะครับ นี่เพื่อนช่างนำมานะครับ เพื่อนช่างนำมา ตอนนี้เราก็ทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการซ่อมในส่วนของ control วาล์วใหม่นะครับ เนื่องจากค่าน้ำมันไม่ได้นะครับ พร้อมกับเราทำการเปลี่ยนน็อตเปลี่ยนสกรูใหม่เปลี่ยนชุดวาล์วชุด O-ring ใหม่ ทำการปรับเนี่ยครับปรับสกรูแรงดันตัวนี้คือสกรูปรับแรงดันน้ำมันนะครับ เราทำการปรับ control มันใหม่เพื่อให้แรงดันน้ำมันมันเท่ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบลองดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ นี่จะสังเกตได้ว่าแรงดันน้ำมันอัดเข้าที่ลูกปั๊มแล้วนะครับ นี่เราไปดูที่รอบนะครับรอบเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่300รอบนะครับ เราก็มาทำการ ตวงน้ำมันครับตวงน้ำมันดูนะครับว่าจะได้ปริมาณซีซีเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้น้ำมันเริ่มไหลลงที่หลอดแก้วนะครับ ก็ เลื่อนขึ้นมาเท่าๆกันครับเลื่อนขึ้นมาเท่าๆกัน ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ40ซีซีนะครับ นี่50ซีซีเท่ากันเป๊ะนะครับเรามาดูที่50ซีซี50ซีซีเท่ากันเป๊ะนะครับ เดี๋ยวเรา หยุดเครื่องกันไว้ก่อนครับหยุดเครื่องกันไว้ก่อน หลังจากนี้เราก็จะนำตัวสวิตช์ปิดเปิดน้ำมันเข้าปั๊มนะครับติดตั้งเข้าไปใส่นะครับเราก็จะนำเข้าไปที่เครื่องทดสอบระบบคอมพิวเตอร์กันต่อเพื่อความ ฟันธง แน่นอนว่าใช้ได้ 1,000,000%นะครับกับการซ่อมปั๊ม โตโยต้าวีโก้แชมป์อาการสตาร์ทยาก โอเคสวัสดีครับ เป็นขั้นตอนนะครับเป็นขั้นตอนการตรวจเช็ค ในส่วนของ รางความเร็วนะครับหลังจากที่เราทำการซ่อมเสร็จนะครับหลังจากที่เราทำการซ่อมเสร็จเราก็จะมาทำการตรวจเช็คเซ็นเซอร์รางนะครับ ตัวนี้เป็นรางไฟฟ้านะครับเป็นรถวีโก้แชมป์รางไฟฟ้าตัวนี้เป็น เซ็นเซอร์ดันราง6 pin ครับเซ็นเซอร์ดันราง6 pin ก็จะมีบวกลบสลับซ้ายขวานะครับบวกลบสลับซ้ายขวาคืออะไรด้านขวาคือบวกครับด้านซ้ายคือลบนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น3 pin เหมือนกันนะครับ ฝั่งด้านล่างบวกนะครับด้านขวาก็จะเป็นลบ ขากลางนะครับ pin ขากลางก็คือขาออกนะครับขาออกของตัว สัญญาณไฟส่งเข้ากล่องนะครับ นี่คือการทำงานของหลักการ เซ็นเซอร์6 pin นะครับ เซ็นเซอร์6 pin นะครับเดี๋ยวเรามาดูการทำงานนะครับ เราก็ เปิดเครื่อง test เซนเซอร์ก่อนนะครับ เบื้องต้น เราก็ทำการเปิดเครื่อง test เซนเซอร์ก่อน เอาครับมันก็จะคุกคุกคักๆนิดหน่อยนะครับเนื่องจากทำงานคนเดียวนะครับ มันก็จะคุกคุกคักๆนิดหน่อย ก็ประมาณนี้ครับเราจะต้องต่อผ่านมิเตอร์นะครับ ตัวมิเตอร์วัด สัญญาณไฟนะครับ ขาออกนะครับเราก็จะเปิดเครื่องก่อนครับเปิดเครื่องก่อน เปิดเครื่อง test เซนเซอร์นะครับเครื่อง test เซนเซอร์เปิดนะครับ เครื่อง test เซนเซอร์เปิดออกมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการ ยกแรงดันนะครับ ยกแรงดันดูว่ามัน จะทำงานไหมนะครับ แรงดันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ ทีนี้แรงดันขึ้นแล้วนะครับ ค่าโวลต์เซนเซอร์เปลี่ยนไปนะครับ นี่10ไปแล้วนะครับ10เซนเซอร์เข้าไปแล้ว10โวลต์เข้าไปแล้วนะครับ ครับ นี่แรงดัน ของตัว น้ำมันขึ้นนะครับแรงดันน้ำมันขึ้นนะครับ ค่าเซ็นเซอร์เปลี่ยนไปนะครับนี่ถือว่าเซ็นเซอร์ใช้ได้นะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ให้เราทำการตรวจเช็คอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งเช่นเดียวกัน บวกด้านซ้ายนะครับขวาด้านลบ สัญญาณต่อออกมิเตอร์นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ค่าโวลต์มิเตอร์ออกมาค่าโวลต์สัญญาณไฟนั่นหมายถึงเซ็นเซอร์ใช้ได้นะครับ โอเคก็จบคลิปการตรวจเช็ค สัญญาณ เซ็นเซอร์ด้านล่าง สำหรับรางไฟฟ้าไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ มานะครับหลังจากที่เราทำการตรวจ ตัวเช็คเซ็นเซอร์ตัว รางไฟฟ้า6 pin ในส่วนของ pin ด้านบนไปแล้วนะครับ ลำดับต่อมาคลิปที่2เราก็จะมาทำการตรวจเช็คในส่วนของ pin ด้านล่างนะครับ ของ pin ด้านล่างว่า มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับเซ็นเซอร์รางเนี่ยมันในขาออกเนี่ยใน pin ที่ออกเนี่ยมันโวลต์มันจะตรงไหมนะครับมันจะได้ 0.8 0.9 โวลต์ไหมหรือว่าเกินนะครับ ถ้าเกินก็ใช้ไม่ได้นะครับเครื่องจะเดินสั่นสตาร์ทติดยากนะครับเครื่องเดินไม่นิ่งนะครับ ในด้านฝั่งด้านซ้ายนี่ก็คือเป็น pin บวกนะครับ ขวา pin เป็น pin ลบนะครับ กลางเป็น pin ออกนะครับออกไปหากล่องนะครับเอาเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่อง test เซนเซอร์ปอเจริญยนต์กันเลยครับ เปิดนะครับ นี่โวลต์ออกนะครับโวลต์ออก 1.42 โวลต์นะครับถือว่าโวลต์เกินนะครับ โวลต์เกินแบบนี้นะครับเครื่องเดินสั่นนะครับสตาร์ทติดยากแน่นอนครับ เรายังไม่ได้ป้อน แรงดันน้ำมันเข้าไปนะครับเรายังไม่ได้อัดแรงดันน้ำมันเข้าไป โวลต์มาแล้วนะครับโวลต์มาแล้วเดี๋ยวเราจะทำการเพิ่มแรงดันน้ำมันเข้าไปนะครับ ว่าตัวเลข จะ เคลื่อนไปตามแรงดันน้ำมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ ขึ้นแล้วนะครับ ตัวเลขเพิ่มไปหรือเปล่าตัวเลขเพิ่มนะครับ ตัวเลขเพิ่ม ก็ถือว่าเซนเซอร์เนี่ยค่าก็เปลี่ยนได้อยู่นะครับแต่ ตัวโวลต์ขาออกไม่ตรงนะครับ ถือว่า ผิดปกตินะครับ ก็เราก็สรุปได้ว่าตัวเซ็นเซอร์เสียนะครับ เซ็นเซอร์ทำงานไม่ตรงไปตามข้อมูลครับ กับการทำงานของเซ็นเซอร์ครับ6 pin รางไฟฟ้าครับ โอเคสวัสดีครับ หัวฉีดนะครับหัวฉีดวีโก้แชมป์นะครับนี่ รหัส25นะครับรหัส25นะครับ ตัวนมหนูฉีดน้ำมันใหม่นะครับอุปกรณ์ด้านในใหม่หมดนะครับ กำลังดำเนินการอยู่ครับ กำลังดำเนินการอยู่ ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับนี่ ใหม่หมดนะครับ25นะครับ25โอเค วีโก้แชมป์ ครับ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับหัวฉีดวีโก้แชมป์นะครับ รหัส25นะครับนี่เรามาดูรหัส นี่รหัส25นะครับเราทำการ ปรับแต่งนะครับปรับแต่งทำการซ่อมแซมแก้ไขใหม่ ในส่วนภายในนะครับ25หมดนะครับนี่25หมดนะครับ ในส่วนภายในไม่ว่าจะเป็นนมหนูปลายหัวฉีดเข็มคอมมาน ชุดวาล์วโอลิฟิกต่างๆ ทำการแก้ไขใหม่หมดครับ โอเคเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะนำเข้าเครื่อง test กันต่อไป สวัสดีครับ วีโก้แชมป์นะครับ นี่หัวฉีดซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ นี่เลยวีโก้แชมป์อาการสตาร์ทติดยากครับ การสตาร์ทติดยาก
นะครับ ปั๊ม โก้นะครับ ปั๊มวีโก้นะครับ เพื่อนช่างส่งมานะครับ ตอนนี้เราทำการซ่อมปั๊มเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาขึ้นแท่น test นะครับ โอเคครับผม
หัวฉีดวีโก้นะครับ หลังจากที่เราทำการซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาทำการขึ้นเครื่อง test นะ หัวฉีดวีโก้แชมป์นะครับเพื่อนช่างนำมาครับอาการสตาร์ทยากเครื่องสั่นนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำการ ขึ้นเครื่อง test Data นะครับ ตอนนี้ก็เขียวเกือบทั้งหมดแล้วนะครับเหลือแค่หัวข้อเดียว โอเคเสร็จเรียบร้อยครับผม <coughs> หัวฉีดวีโก้แชมป์นะครับ ค่าสวยงามนะครับ ท่านไหนนะครับที่อยากเอารถมาเช็คนะครับว่ารถ ท่านเนี่ยมีอาการสั่นนะครับหัวฉีดเคกหรือว่า รถมีปัญหานะครับสามารถติดต่อเรา มาทางที่แฟนเพจ Facebook นะครับผมอู่ปอเจริญยนต์จังหวัดร้อยเอ็ดสาขา2นะครับ <coughs> หรือว่าจะสามารถโทรได้ที่เบอร์ติดต่อ 0844036814 นะครับ ตามนี้เลยนะฮะเบอร์โทร แฟนเพจ Facebook ก็จะเป็นอู่ปอเจริญยนต์สาขา2จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โอเคเรียบร้อยครับผมขอบคุณครับ
นะครับ ตอนนี้เรากำลัง test รางความเร็วนะครับ หลังจากทำการซ่อมเสร็จนะครับ นี่นะครับ แรงดันไม่มีรั่วนะครับ โอเคนะครับ pressure ไปที่แรงดันที่ 150 MPa นะครับ ปกตินะครับ หลังจากทำการซ่อมเสร็จนะครับ โอเคครับผม
เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ กับ ปั๊ม วีโก้แชมป์ รางไฟฟ้าวีโก้แชมป์ หัวฉีดวีโก้แชมป์นะครับรหัส15 25นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับกับพร้อมกับของแถมอีกมากมายนะครับ ที่เพื่อนช่างส่งมาดำเนินการแก้ไขนะครับ พร้อมจะนำส่งกลับจับเข้าล่างนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ กับความฟันธงแม่นยำการันตีนะครับ ขอบคุณที่ศรัทธาอีกเช่นเคยนะครับ